มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุเตือนระวังอันตราย ฝนตกหนัก สี่สิบสาม จังหวัด พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย ยังคงมีกำลังแรงนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันยังคงมีกำลังแรงค่ะ โดยทะเลอันดามันนะคะ จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ ส่วนอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวัน พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ภาคกลางนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม แล้วก็สมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี แล้วก็นราธิวาส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ